สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเบียร์จากข้าวเหนียวนะครับ
ผมจะใช้ข้าวเหนียว1กิโลเอาไปปั่นให้เม็ดมันแตกแล้วจากนั้นก็จะเอาไปแช่ในน้ำ2ชั่วโมงนะครับ จากนั้นตั้งเตาต้มน้ำประมาณ 2.5 ลิตรแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวให้สุกนะครับ นึ่งผ่านไป 15 นาทีก็พลิกข้าวนะครับเพื่อให้ข้าวสุกทั่วถึง จากนั้นก็นึ่งต่ออีก 15 นาทีนะครับ ข้าวของเราก็จะสุกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแยกข้าวเก็บไว้ก่อนนะครับ
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมและต้องใช้อีกอย่างล่วงหน้าก็คือต้นงอกข้าวสาลีนะครับผม
ผมจะใช้เมล็ดข้าวสาลี 500 กรัมล้างทำความสะอาดแล้วก็จะแช่ไว้ในน้ำ 12 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นแยกใส่ตะกร้าแล้วก็วางไว้ในร่มนะครับ รดน้ำแล้วก็พลิกทุกวันนะครับวันละ2ครั้งเช้าเย็น ผ่านไป2วันเราก็จะเห็นที่เมล็ดมีรากงอกออกมานะครับผม ถึงวันที่4เราก็จะเห็นต้นอ่อนของข้าวสาลีงอกออกมานะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับเราก็จะเอาทั้งหมดไปตำนะครับผม ตั้งเตาต้มน้ำ6ลิตรให้ได้อุณหภูมิ 75 องศานะครับ จากนั้นก็เทข้าวเหนียวทั้งหมดลงไปนะครับคนอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับผมในระหว่างที่เราคนถ้าอุณหภูมิตกเกิน 67 องศาก็ให้เราเปิดเตาเพื่อเพิ่มอุณหภูมินะครับ จากนั้นก็ใส่ข้าวสาลีที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดลงไปนะครับ คนให้เข้ากันครับผม เราจะคนจนกว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ 66-67 องศานะครับ จากนั้นก็จะปิดหม้อทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงครับผม ในระหว่าง 2 ชั่วโมงให้เช็คทุก 30 นาทีนะครับ ถ้าอุณหภูมิตกก็ให้เปิดเตาเร่งอุณหภูมิขึ้นมาให้อยู่ที่ 66-67 องศาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ใกล้ครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาเทสว่าตอนนี้แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลหมดแล้วหรือยังนะครับ โดยการใช้เบตาดีนหยดลงไปนะครับ วิธีการดูก็คือถ้าเราหยดเบตาดีนลงไปในสารประกอบที่มีแป้งผสมอยู่นะครับ เบตาดีนจะเปลี่ยนสีเป็นสีที่เข้มขึ้นนะครับผม ส่วนถ้าเราหยดเบตาดีนลงไปในน้ำตาลนะครับ ซึ่งไม่มีแป้งผสมอยู่ เบตาดีนก็จะไม่เปลี่ยนสีนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้แป้งที่อยู่ในข้าวเหนียวได้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลหมดแล้วนะครับ แบบที่เห็นในช้อนนะครับผม ครบ 2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกกากออกมานะครับ จากนั้นใช้น้ำร้อน 1.5 ลิตร อุณหภูมิ 75 องศา ล้างเศษน้ำตาลที่ยังติดอยู่กับกากของข้าวนะครับ เทน้ำทั้งสองรวมกันจากนั้นก็ต้มให้เดือดนะครับ พอน้ำเดือดก็เปิดฝาหม้อนะครับ แล้วก็รอสักพักให้ฟองมันยุบตัวนะครับผม จากนั้นก็จับเวลา 60 นาทีนะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวผมจะเตรียม hop นะครับ ตรงนี้เป็น hop ที่ผมปลูกเองนะครับ เป็นพันธุ์แคสเคดก่อนใช้เราก็จะเอามันมาบี้ๆนะครับ เพื่อให้กลิ่นมันออกนะครับผมวันนี้เราจะใช้ 0.5 ออนซ์ จะใส่ลงไปหลังจากที่ต้มผ่านไปแล้ว 40 นาทีนะครับ ใช้น้ำยาสตาร์แซนฆ่าเชื้อขวดหมักนะครับ เราจะแบ่งน้ำ wort นิดหน่อยเพื่อทำการปลุกยีสต์นะครับ แยกออกมาแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับผม ในระหว่างนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียม hop ชุดที่2กันนะครับ เราจะใช้ Cascade Hop 1.6 ออนซ์ จะใส่ลงไปหลังจากที่ต้มผ่านไปแล้ว 60 นาทีนะครับ ผมจะใส่เทอร์โมมิเตอร์ลงไปในหม้อต้มนะครับ หลังจากที่ต้มครบ 60 นาทีแล้วก็ปิดไฟนะครับ แล้วเราก็จะคนเพื่อลดอุณหภูมิของน้ำ wort เราจะลดอุณหภูมิของน้ำ wort ให้อยู่ที่ประมาณ 74-75 องศานะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ hop ชุดที่ 2 ลงไปนะครับผม คนให้ดอก hop ลงไปในน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็จะปิดฝาหม้อทิ้งไว้ 20 นาที หลังจากครบ 20 นาทีเราก็จะยกหม้อลงไปแช่ที่อ่างน้ำนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำ wort ให้เข้าใกล้อุณหภูมิห้องนะครับผม ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะทำการปลูกยีสต์กันนะครับ ยีสต์ที่เราจะใช้วันนี้เป็น Safe L S04 นะครับ เราจะใช้1/4ของซอง ก็เทยีสต์ลงไปในน้ำ wort ที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเทลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ 15-30 นาทีนะครับ น้ำ wort เย็นลงแล้วก็เทลงขวดหมักนะครับ เราจะใช้ตะแกรงเพื่อกรองออกกากของ hop ออกนะครับ เราจะเอาแต่น้ำนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเรามาวัดค่าน้ำตาลที่เราได้ก่อนหมักนะครับ ค่าน้ำตาลที่เราได้ก็คือ 1.061 นะครับ เดี๋ยวเราจะจดค่านี้ไว้เพื่อเอาไว้คำนวณหาค่าแอลกอฮอล์ต่อไปนะครับผม ผ่านไป 15 นาทีก็เอายีสต์ที่เราปลูกไว้ขึ้นมาแกว่งนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้อีก 15 นาที จากนั้นยีสต์ก็จะพร้อมใช้งานนะครับผม แล้วก็เทยีสต์ตามลงไปแล้วก็ติด airlock นะครับ ผมจะเอาขวดหมักเข้าไปหมักในตู้เย็นนะครับ ควบคุมอุณหภูมิที่ 20 องศานะครับผม เราจะหมักไว้ 14 วันนะครับ
โอเค อีก 14 วันเดี๋ยวมาเจอกันครับ หลังจากหมักผ่านไป 14 วันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเบียร์ลงขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลแลคโตสลงไปด้วยนะครับ เพื่อทำให้เบียร์ของเรามีความซ่านะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้น้ำตาลแลคโตส 30 กรัมละลายในน้ำร้อนให้ได้น้ำเชื่อมอยู่ที่ 60 ml นะครับ แล้วก็จะใช้ syringe ฉีดยาดูดน้ำเชื่อม แล้วก็ฉีดลงไปในขวดเบียร์ขวดละ 4 ml นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ขวดเบียร์ขนาด 320 ml ครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราใช้วันนี้ทำการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา Star San เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบีบสายยางนะครับ เอาไว้ control การไหลของน้ำเบียร์ในระหว่างที่เรากรอกลงขวดนะครับผม จากนั้นก็ปิดฝาจีบนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นควบคุมอุณหภูมิที่ประมาณ 20 องศาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้อีก 14 วัน แล้วหลัง 14 วันเรามาเจอกันครับ ใช้ไฮโดรมิเตอร์วัดค่า Final Gravity นะครับ ค่า Final Gravity ที่อ่านได้อยู่ที่ 1.020 นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณหาค่าแอลกอฮอล์กันนะครับ เราได้ Original Gravity อยู่ที่ 15 Brix นะครับ หรือถ้าในหน่วยของ Gravity ก็คือ 1.061 นะครับ ลบด้วย Final Gravity ก็คือ 1.020 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 131.25 ซึ่งเป็นค่าคงที่นะครับ เท่ากับเราได้เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อยู่ที่ 5.38% ครับผม